สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องจุกูทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญายพนมนามบุตร <coughs> วันนี้กับบรรยากาศตอนเช้าครับผม ยังอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอเหมือนเดิม ยังไม่ได้กลับครับผม <coughs> พาพี่น้องมาชมสวนครับมื้อนี้ เข้ามาชมสวนครับ โอ้ ดกคักดกแน่ดกจนเหงาครับพี่น้องเลย ทางเด้อครับ มักทุเรียน บ่มีหนามครับ หรือว่าขนุน ทั้งเทิงผมบ่มีเด้อครับผม ทั้งเทิงบ่มี ทั้งเทิงก็มีลูกเดียวครับข้างบนมีลูกเดียว แต่ว่า ข้างล่างพัด เต็มต้นอยู่ ดกจนฮอดดินแล้วเข้าห้องอันนี้ครับผม ตะลูกใหญ่ๆครับพี่น้องตะลูกใหญ่ๆ อันนี้ขนุนด้านนี้เป็นหยังน้อเนาะ ด้านนี้เป็นต้นมะม่วงครับผม ข้างบนนะครับมะม่วงโอ้มะม่วงก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องมะม่วงก็พอได้กินอยู่ ทางนี้ก็จะเป็น กล้วยครับกล้วย เป็นป่ากล้วยพี่น้องเป็นป่ากล้วยกล้วยก็โอ้สูงครับ กล้วยเพิ่น กล้วยสูงแล้วก็ต้นมอนครับ แล้วก็นี่ต้นมะพร้าว ตรงนี้ต้นมะพร้าวด้วย เป็นพื้นพื้นผักสวนครัวเพิ่นบ่ทางนี้ครับ อันนี้ก็จะมีมะละกอครับอืมเป็นสวนนะพี่น้องสวนเพิ่น กล้วยแต่ละต้นก็โอ้สูงครับพี่น้อง สูง จักเป็นกล้วยหยังกำลังเบิ่งกล้วยตีบ นี่กล้วย ชะนี กล้วยหยังเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เป็นต้นลำไยครับกำลัง ออกดอกครับผม กำลังติดหมากหมากกันน้อยอยู่ อันนี้เป็นพืชผักสวนครัวเพิ่นครับปลูกไว้ด้านหลังเนาะ ข้างในก็เป็นละกำ บรรยากาศ อันนี้เป็นมะนาวครับผมมะนาวแป้นนี่ละแป้นแท้ครับ ลูกบ่ใหญ่เลยครับพี่น้อง ลูกบ่ใหญ่ครับ มะนาวบักนาวน้อยบันเฮาเนี่ยแหละครับเนี่ย มะนาวพันธุ์โบราณ เบิ่งนะ แม่นครับ เต็มหน่วยบ่ใหญ่ครับมันนั่นหลายหลายเลย <coughs> ด้านหลัง <coughs> ต้นนกคุดเอา ต้นทุเรียนบ่นี่ อ้าวพี่น้องข้างหลังเป็นต้นทุเรียนบัดนี้ ทุเรียนพื้นบ้าน นี่ครับกำลังติดหมากก็มี ห้องทุเรียนบ่คือหยังเนี่ยคือหน่วยหมักทุเรียนนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ อาจจะบ่เห็นเนาะ ห้องเทิงครับห้องเทิงพุ่น อืม นี่ครับ พี่น้องเห็นมันเนี่ย อ่าหน่วยทุเรียนครับ สูงโหดบ่เห็น คือผักสวนครัวเพิ่นครับปลูกไว้ ด้านหลังบ้านเนาะทางพ่อผู้ใหญ่เพิ่นครับ อันนี้ก็ เป็นมะลิ ดอกคุดไว้ใช้ในงานเพิ่นเนาะครับเนี่ยดอกคุดนั่นอาจจะเป็นงานประดับ ตกแต่งต่างๆเนาะ โพดโพว่ากล้วยครับพี่น้อง กล้วยตานีครับพี่น้อง โอ้ยสูงเป็น ห้าหกเมตรครับกล้วยตานีเบิ่งลักษณะแหละ กล้วยตานี ปลายหวีเหี่ยว น้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหัก หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเพิ่นว่าได้ <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้อง <coughs> ว่าพี่น้องมาเบิ่งชมสวนเพิ่นด้านด้านหลังนี่ละ <coughs> กล้วยตานีจริงๆครับนี่มันร่วงลงแล้ว เอาบรรยากาศตอนเช้าๆนี่แหละครับมาให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณครับพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณครับที่รับชมครับผม